ใช่มีสองแม่ ก็คือพ่อเขามีครอบครัวนี้อยู่แล้วอะแล้วเขาก็มาแต่งงานกับแม่
เมื่อมองไกลไปถึงดาวที่เคยจองเป็นดาวของเราก็ยังคงอยู่ที่เดิมให้พบเจอ
เดิมทีเนี่ยพ่อเป็นตำรวจอยู่กองปราบแม่แต่งงานแม่เพนในปีสองหนึ่ง
มองเห็นเธอ
ไปแต่งแม่น้องกิ่งปี น่าจะเป็นสามศูนย์ ตอนแต่งงานเนี่ยหลอกให้แม่เพนเขามาทวงเงินพี่เขาที่เชียงใหม่คืนวันศุกร์ ส่งวันเสาร์
ฉันคง
ตอนหลังเขาอยากจะรู้ก็พาไปเจอกันเลย
วัน มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงอยู่ทุกครั้งที่มองดาวมี
หมดเลย เสียใจโอ๊ยอยากฆ่าอยากอะไรสารพัดเลยนะ <laughs> ตอนหลังมาเขามีลูกเมื่อแล้วก็อ่ะก็ดีกันไหนๆจะไหนๆแล้วอะ
แล้วเพนเขาก็ไม่มีลูกสาวไงเขามีลูกชายสองคน แล้วเขาก็รักน้องกิ่ง
ตอนหลังปัญหาเศรษฐกิจมันแย่เราก็เป็นหนี้สินเขาเยอะอย่างว่าก็ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องเงินนะนะการเงินเนี่ยนะเราก็คงอยู่แบบสบายๆอยู่
คือสงสารพ่อค่ะคือพ่อเขาแบบเขาดูรักเรามากๆอ่ะคือเป็นลูกสาวคนเดียวอะไรเงี้ย สุขภาพก็ไม่แข็งแรงอะไรเงี้ยคือเขาแก่แล้วอายุหกสิบแล้วอะค่ะไม่ได้ทำงานอ่ะแบบ ฐานะก็แบบไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย
หมายความน้องกิ่งก็คงจะสงคิดถึงเกินเป็นห่วงพ่อมั้งกลัวพ่อลำบากไม่มีตรงมีตังเขา มีตังเก็บอยู่สักน่าจะไม่ถึงร้อยบาทตอนนั้นเขาให้กับมือแล้วเขาเขียนในใส่กระดาษไว้เลยเขาวาดเสียงใส่กระดาษไว้เนี่ยเก่งให้เงินคุณพ่อ
มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงอยู่ทุกครั้งที่มองดาวมีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงเรื่องวันวานและฝันของเรา มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงและบ่อยครั้งก็ทำให้เหงา คิดถึงเธอ คิดถึง
รู้สึกว่า ลูกสาวเป็นห่วง ไม่รู้รักลูก พออ่านแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเขา เขารักเรานะรัก
เฝ้าแต่คิดถึงได้แต่คิดถึงสิ่งที่สองเราเคยมี เฝ้าแต่คิดถึงได้แต่คิดถึงนึกที่ไรก็ยิ้มทุกที มี
มันมันเหมือนกับแบบว่ามีแต่เรื่องดีๆที่กิ่งจะมองคุณพ่อแบบ ไม่มีเรื่องแย่อะไรถึงแม้จะมีเรื่องแย่คือเรื่องแม่อย่างเงี้ยแต่กิ่งก็ มันไม่เกี่ยวกับกิ่งเลยที่คุณพ่อเป็นแบบเนี้ยคือคุณพ่อเป็นคุณพ่อที่ดี
คิดถึงเธอ